สำหรับระบบตู้ kiosk นะครับผม เราโรงพยาบาลชาติการนะครับผมมีตู้ส่งตรวจนะครับผมประมาณ3ตู้นะครับเราติดตั้งโดยจากทีมสจ.จังหวัดพิษณุโลกนะครับผมแล้วก็ใช้ทั้งหมด3ตู้ในการส่งตรวจนะครับในงาน NCD นะครับผมในงาน OPD นะครับผมแล้วก็ในงานของกลุ่มแพทย์แผนไทยหรือส่งเสริมป้องกันโรคนะครับผมสามารถส่งตรวจได้เลยแล้วก็สามารถขออเทนได้นะครับตรวจสอบสิทธิ์ได้นะครับผมแล้วก็ส่งต่อไปที่แผนกได้เลยมีการยืนยันตัวตนตนเองพร้อมเลยนะครับผม สำหรับระบบคิวออนไลน์นะครับผมนะครับผมเราจะใช้ในคลินิกบริการนะครับในกรณีที่นัดหมายคนไข้ผ่านไลน์หรือว่าแอปนะครับผมมีในเรื่องของการจัดคิวว่าคนไข้เนี่ยจะถึงคิวที่เท่าไหร่แล้วตนเองจะต้องมาวันนี้ในคิวที่เท่าไหร่นะครับผมของโรงพยาบาลนะครับผมโดยที่หมอจะส่งไลน์ไปที่โทรศัพท์มือถือคนไข้และคนไข้จะเห็นได้ตอนที่อยู่ที่บ้านนะครับผม แล้วก็มาที่คลินิกต่างๆนานาได้เลยนะครับผมแล้วก็โดยที่จะได้เช็คว่าตอนนี้ตนเองอยู่ที่คิวที่เท่าไหร่นะครับผมทำให้ ลดความชุกในการที่คนไข้มากองที่หน้า OPD ครับผม ครับในส่วนของตัวนะครับผม Smart Equipment นะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของตัวที่นะครับผมมีการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงนะครับผมแล้วก็หาค่า vital sign ได้เลยนะครับผมโดยที่ส่งตรวจจากระบบ HIS มานะครับคนไข้สามารถรับบริการโดยที่วัดน้ำหนักชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงได้เลยนะครับผมแล้วก็บันทึกไปใน HIS โรงพยาบาลได้เลยนะครับผมได้ติดตั้งมาจากทีม Smart Q ของทีมสสจ.พิษณุโลกนะครับผมขอบคุณครับ ส่วนระบบIPD และ OPD Paperless ของเรานะครับผมที่นี่เราใช้ระบบ OPD โดยการที่เราบันทึกข้อมูล 100% นะครับผมหมอทุกจุดเจ้าหน้าที่ทุกจุดนะครับบันทึกข้อมูล HOSxP 100% นะครับโรงพยาบาลเราใช้ HOSxP แล้วก็เราจะบันทึก 100% แล้วก็ดูในระบบสารสนเทศทั้งหมดจะไม่มีการสแกนใดๆยกเว้นมีแบบฟอร์มหรือว่าเอกสารต่างๆนานาจากภายนอกนะครับที่เราจะสแกนดูประกอบคู่นะครับผมส่วน IPD Paperless นะครับผมเราใช้ของบริษัท Hotmart นะครับผมในการดูที่เจ้าหน้าที่นะครับผมหมอในการที่จะสรุปชาร์ตอยู่นอกภายนอกองค์กร และอยู่ภายในองค์กรได้นะครับผมแล้วก็เราสามารถเดินราวตามเตียงคนไข้แล้วก็เอาชาร์ตมาดูประวัติการรักษาได้ในแต่ละวันครับผม ระบบถัดไปนะครับผมเป็นระบบ Smart PHR นะครับผมผู้รับบริการสามารถดูประวัติการรักษาของตนเองก่อนได้เลยนะครับผมในโทรศัพท์มือถือนะครับผมผ่านแอปหมอพร้อมนะครับผมแล้วก็ไปกดนะครับผมประวัติสุขภาพ สามารถเห็นประวัติการฉีดวัคซีนนะครับผมการแพ้ยาหรือข้อมูลการรักษาของเรา กรณีที่เราอยากจะไปคลินิกเอกชน ไปร้านยาหรือว่ามาที่โรงพยาบาลนะครับเราไปรักษาที่ไหน ถ้าบันทึกข้อมูลลงมาแล้วไปรวมในที่แอปหมอพร้อมนะครับผมเราสามารถเห็นประวัติการรักษา PHR เราได้เลยว่าเรารักษาที่ไหนบริการที่ไหนบ้างนะครับผมเพื่อให้เป็นการต่อเนื่องในการรักษาคนไข้นะครับผม ระบบถัดไปนะครับผม Smart Refer นะครับในการที่เราส่งต่อรักษาคนไข้นะครับไปโรงพยาบาลแม่ข่ายหรือโรงพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการ Refer ของเรานะครับในการ เอารถ Ambulance ออกไปนะครับในการรับส่งคนไข้นะครับผมเราจะสื่อสารกันด้วยระบบสารสนเทศที่เรียกว่า Thai Refer นะครับผมเป็นที่ใช้กันทั่วและแพร่หลายโดยพอสมควรเลยนะครับผม ระบบถัดไปนะครับผมเป็นระบบ Telemed นะครับผมแล้วก็ Home Ward นะครับผมระบบ Telemed กับ Home Ward ของเราเนี่ยนะครับคนไข้สามารถรักษาตนเองอยู่ได้ที่บ้านนะครับใน 7 กลุ่มโรคนะครับและเราก็สามารถ conference ไปหาคนไข้ในการรักษานะครับติดตามการรักษานะครับผมแล้วก็ทำให้คนไข้เนี่ยไม่จำเป็นต้องมาชุบที่ตึกผู้ป่วยในนะครับสามารถอยู่กับญาติได้ด้วยนะครับผมในการรักษา แล้วเราก็สามารถ video call หรือว่า conference ไปดูนะครับและมีการสามารถส่งยาไปรษณีย์ด้วยนะครับผมในคลิปถัดไปที่เราจะมีเหมือนกันนะครับ ต่อมาเป็นการส่งยาไปรษณีย์นะครับ คนไข้นะครับผมเกี่ยวกับพวกรับยาต่อเนื่อง หรือว่ารับยาใหม่ๆ หรือว่าจะกรณีที่เรา discharge หรือว่าจำหน่ายกลับบ้านตอนที่เราเป็น home ward หรือว่า telemed นะครับผมที่เราไม่จำเป็นต้องมานอนที่โรงพยาบาลนะครับ พอเรา conference กับแพทย์เสร็จนะครับผมเราสามารถบอกคนไข้ว่าไม่จำเป็นต้องมารับยาที่โรงพยาบาลก็ได้นะครับผมเราจะจัดส่งยาไปรษณีย์ไปให้คนไข้ที่บ้านด้วยนะครับผมเรียกว่า drug นะครับผม home drug นะครับผม โอเคครับ ระบบเอ็กซเรย์นะครับ เดิมเลยเราใช้ระบบฟิล์มนะครับผมตอนนี้เราใช้ระบบ PACS นะครับผมแล้วตอนนี้เราเอาระบบนะครับผม DR PACS AI มา ระบบอ่านผลฟิล์มอัจฉริยะนะครับผมได้ใช้ในการซอฟต์แวร์อ่านข้อมูลผลการเอ็กซเรย์ได้ด้วยนะครับผมแล้วเรามีทั้งในโรงพยาบาลและออกไป mobile ด้วยนะครับผมเราใช้เป็นดิจิตอลฟิล์มหมดเลยนะครับสำหรับโรงพยาบาลเราครับผม ระบบ Lab ที่นี่นะครับผมเราก็เป็นระบบ Smart Lab เช่นกันนะครับผมในการที่ใช้ระบบ LIS นะครับผม Lab Information System ในการรักษาคนไข้อ่านผลคนไข้นะครับและมีการส่งข้อมูลเชื่อมโยงกันในระบบ Electronic File ทั้งหมดเลยนะครับผมการแปลผลผล Lab หรือว่าผลเลือดต่างๆนานานะครับผมเราใช้ดิจิตอลหมดทั้งหมด 100%ขอบคุณครับ ที่นี่นะครับผมเรามีระบบ Smart Critical Decision Support นะครับผมเป็นระบบนะครับผมปรึกษาแพทย์นะครับผมหรือว่าโรงพยาบาลศูนย์นะครับผมเราจะมีทั้งในรถ refer และก็ที่ห้องฉุกเฉินนะครับกรณีที่เราไปออกนะครับผมกู้ชีพฉุกเฉินนะครับ EMS นะครับผมแล้วก็เราไม่สามารถตัดสินใจอะไรบางอย่างได้เรามีระบบปรึกษาแพทย์มาที่โรงพยาบาลเราหรือว่าที่โรงพยาบาลศูนย์ได้ หรือเราจะอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์ยังไม่จำเป็นต้อง refer ไป แล้วก็มีระบบปรึกษาแพทย์ที่โรงพยาบาลแม่ข่ายของเรา หรือว่าโรงพยาบาลที่เราทำ MOU เชื่อมต่อกันในการรักษาที่มีแพทย์เฉพาะทางให้กับเราได้นะครับผม โอเคครับที่นี่นะครับผมเรามีระบบติดตามการรักษาคนไข้นะครับผมผ่านระบบ electronic file หรือว่าเป็นระบบ conference แล้วก็มีระบบสื่อสารกันผ่านทางไลน์นะครับผมแล้วก็มีซอฟต์แวร์ในการที่เราจะเชื่อมโยงคนไข้นะครับผมในการที่จะทำให้การรักษาของเราหลังจากคนไข้กลับบ้านไปแล้วมีการรักษาอย่างต่อเนื่องมีการติดตามอาการมีการดูแลนะครับผมหลังจากที่รักษาที่หน่วยบริการเราเสร็จนะครับผมขอบคุณครับ นะครับระบบ Smart Medical Certificate นะครับผมระบบสมัยก่อนนะครับผมเราใช้ในการปริ้นนะครับผมเป็นกระดาษนะครับในเรื่องของใบรับรองแพทย์ต่างๆนานาแต่ต่อไปนี้นะครับผมเรามีแอปหมอพร้อมนะครับผมที่จะเป็นระบบ Digital Certificate นะครับผมหรือว่าใบรับรองแพทย์เป็นดิจิตอลหมดเลยผ่านในแอปหมอพร้อมได้เลยนะครับผมเราสามารถรักษาคนไข้และก็บันทึกข้อมูลไปในระบบ HIS โรงพยาบาลนะครับผมแล้วส่งผ่านหมอพร้อมแล้วก็ประชาชนหรือว่าคนไข้ของเรานะครับหรือเจ้าหน้าที่ของเราสามารถปริ้นใบรับรองแพทย์ได้หรือว่าดูใบรับรองแพทย์ได้จากแอปพลิเคชันหมอพร้อมครับผม ต่อมาเป็นระบบ Smart Appointment นะครับผม Smart Appointment นะครับคือระบบนัดหมายออนไลน์นะครับผมเมื่อเรารักษาเสร็จเรามีการนัดคนไข้ใน Hospital Information System หรือ HIS ของเรานะครับผมเราสามารถบันทึกข้อมูล แล้วก็เชื่อมโยงการ synchronize ไปที่แอปหมอพร้อม แล้วก็แอปหมอพร้อมจะมีการเตือนนัดคนไข้นะครับผมว่าจะต้องมารับบริการอีกเมื่อไหร่วันไหนนะครับคนไข้สามารถเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา แล้วก็กดยืนยันการนัดหมายได้ หรือสามารถยกเลิกการนัดหมายได้เลยนะครับผมผ่านแอปพลิเคชันนะครับทำให้ง่ายต่อการที่คนไข้นะครับผมจะลืมนัดนะครับผมเพราะมีการเตือนไปก่อนนะครับแล้วก็มีการสื่อสารกันว่าคนไข้รับนัดนะเราจะได้เพื่อเป็นการที่สมมติว่าคนไข้ยกเลิกแล้ว เราจะได้เอาคนไข้เคสใหม่ขึ้นมานัดได้ขอบคุณครับ ระบบ Back Office นะครับผมเป็นระบบนะครับผม Human HR Smart นะครับผมหรือว่า Smart Human HR ก็ได้นะครับผมนั่นคือระบบที่สมัยก่อนนะครับผมเราจะมีทำเนียบบุคลากรใส่แฟ้มเอกสารนะครับผมการเลื่อนขึ้นเงินเดือน หรือว่าการเช็คชื่อมารับบริการนะครับเอามาให้บริการนะครับผมหรือว่าเป็นข้อมูลที่เราจะดูประวัตินะครับผม ประวัติการทำงานของเจ้าหน้าที่ทั้งหมดนะครับผมในระบบกระดาษหมดเลย แต่ตอนนี้เราเอาเข้าสู่ Electronic Human HR แล้วเราสามารถดูข้อมูลในระบบได้นะครับผมการเลื่อนขั้นเงินเดือน การประเมินผลการลาต่างๆ นานาได้เลยนะครับผมผ่านโปรแกรมของโรงพยาบาลเราครับผม ระบบถัดมานะครับผมเป็นระบบใหม่ของเรานะครับผมคือระบบ Payment หรือว่าระบบ Endpoint นะครับการปิดสิทธิ์นะครับผมตามนโยบายบัตรประชาชนใบเดียวเลยนะครับผมแล้วก็มีการ Payment นะครับผมการ Payment ก็คือเราสามารถให้คนไข้นะครับเผื่อมีกรณีที่เป็นส่วนเกินหรือข้าราชการนะครับผมที่ต้องรูดบัตร EDC นะครับหรือส่วนเกินที่ต้องจ่ายเงินสด เราสามารถใช้ระบบ QR code และเรามีระบบตู้ชำระเงินสดด้วยนะครับผมที่สามารถให้คนไข้ชำระเงินด้วยเงินสด โดยที่ไม่ต้องไปรอคิวที่การเงินเพื่อให้ต่อแถวยาวๆนะครับผมเราสามารถให้ประชาชนเนี่ยจ่ายตังค์ต่างๆนานาได้เลยผ่านตู้ชำระเงินสดได้เลยครับผม ระบบ Smart e-Slip นะครับผม Salary นะครับสมัยก่อนนะครับผมเราจะต้องปริ้นสลิปเงินเดือนนะครับผมแล้วก็นะครับให้เจ้าหน้าที่เข้ามาเอาสลิปกระดาษใช่ไหมครับผมแล้วก็ไปดูว่าตัวเองได้เงินเดือนเท่าไหร่แต่โลกปัจจุบันนะครับผมเราทำ Smart e-Slip Salary ก็คือนะครับผมบุคลากรสามารถเปิดแอปโทรศัพท์มือถือได้ดูผ่านคอมพิวเตอร์ Workstation ได้นะครับผมผ่านโดยการผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับผมโดยการที่ดูข้อมูลเงินเดือนของตัวเองนะครับในแต่ละเดือนได้ แล้วก็ถ้าเจ้าหน้าที่อยากจะปริ้นก็สามารถปริ้นได้เลย หรือว่าถ้าไม่อยากจะปริ้นก็ดูเก็บไว้เป็นประวัติก็สามารถดูได้เลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องมาปริ้นที่งานการเงินอีกแล้วนะครับผม ระบบ Smart Monitor Server นะครับผมห้องทำงานในการเก็บข้อมูลคอมพิวเตอร์แม่ข่ายนะครับผมห้องเซิร์ฟเวอร์แม่ข่ายนะครับสามารถเข้าออกได้นะครับโดยที่เรามีมาตรฐานนะครับผมการเข้าออกเก็บประวัติหมดนะครับผมมีทะเบียนคุมเจ้าหน้าที่เข้าออก มีทะเบียนคุมคนนอกหรือว่า provider internet provider นะครับผมหรือว่าผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตของเราจะเข้าออกไปดู network หรือว่าติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆนานาเรามีการเก็บประวัติการเข้าออกได้นะครับผมผ่านทาง finger scan สแกนม่านตานะครับผมแล้วก็ในห้องเซิร์ฟเวอร์ของเราเป็น Smart Server โดยการที่สามารถมีการวัดอุณหภูมิ แล้วก็ผ่านมาตรฐานนะครับผม HAIT ต่างๆนานาในเรื่องของการติดแอร์การคุมอุณหภูมิ การวางสายต่างๆนานาทุกอย่างครับผม นะครับผมระบบ Smart e-Document นะครับผมเป็นระบบนะครับผมที่งานธุรการสามารถเวียนหนังสือเอกสาร เดิมจะต้องเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการนะครับผมถือเอกสารนะครับผมไปเซ็นรับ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 ในเอกสารธุรกรรมเข้ามาในแต่ละฝ่ายนะครับแต่ปัจจุบันนะครับผมเราใช้ระบบนะครับผม Smart Document ในเป็นการสแกนนะครับผมแล้วเข้าสู่ระบบ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทั้งหมดนะครับผมสามารถหยิบโทรศัพท์มือถือผ่านแอปพลิเคชันได้ หรือว่านะครับอยู่ที่โต๊ะทำงานก็สามารถรับหนังสือได้นะครับผม ระบบ Smart ENV นะครับผมเป็นระบบใหม่ของเรานะครับผมที่เราเอามาใช้ในเรื่องของนะครับผมเช็คระบบนะครับผมน้ำประปานะครับผมหรือว่า ระดับน้ำหรือว่า ในเรื่องของ ENV ต่างๆนานาทรัพยากรต่างๆนานาที่ใช้ในโรงพยาบาลนะครับหากเจอความผิดปกตินะครับผมเราก็จะมีการเก็บประวัติการแจ้งเตือนหรือว่าการติดต่อสื่อสารนะครับผมให้ระบบเจ้าหน้าที่ของเราหรือว่างานช่างบำรุงของเราไปคอย support และ service ครับผม